อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครางถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ
คือท่านวีรวิทย์ ช่วงเขตนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านก็มา ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ได้ทำการเดี๋ยวให้ท่านหัวหน้าทักทายกับ กลุ่มสมาชิก
ครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราปรับนะครับครบ4สาขานะครับตามกฎของกกต.นะครับ แล้วพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ถือกำเนิดเกิดขึ้นจริงๆจากชาวบ้านจริงๆจากคนรุ่นใหม่จริงๆโดยเฉพาะผม นะครับที่เป็นผู้ก่อตั้ง ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับน้องเชื่อไหมครับ10 ปีที่ผ่านมานะครับกับ10 ปีนะครับในวันนี้ผมกลับไปในพื้นที่นั้นอีกครั้ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ถามว่างบประมาณที่ทางรัฐเนี่ยเก็บเกี่ยวจากประชาชนในแต่ละปีเนี่ยนะครับนะ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นร้อยล้าน เป็นพันล้านแต่ถามว่า ไอ้รัฐสวัสดิการต่างๆเนี่ยทำไมมันถึงเข้าถึงประชาชนในระดับรากหญ้าได้ยากเย็นเหลือเกินเอ๊ะวันนี้เดี๋ยวฮะถามก่อนวันนี้ใครสวดมนต์ก็เนี่ย ฝนตกจังเลยนะฮะ เชิญนั่งก่อน นะครับ ต่างประเทศเนี่ยบางประเทศ หรือส่วนมากเนี่ยนะครับมาตรฐานชีวิตของประชาชนเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่มีรวยสุดเขาเรียกว่ารวยสุดหรูเลยหรือจนสุด
ซึ่งผมจะขออาสาลงสมัครที่เขตนะครับ ส่วนเขตที่3เนี่ย เราได้ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันกับเรา ได้พูดคุยกันแล้วก็ท่านก็ มั่นใจปักใจแล้วก็จะลงมาช่วยพรรคเราก็คือท่านบัญชาอรุณเขตครับ ท่านอยู่ลับแลนะครับท่านอยู่ลับแลอยู่อำเภอลับแล ครับ ส่วน ผู้ที่สนับสนุนเราในระบบบัญชีรายชื่อ เราได้ พันตำรวจเอกอำนาจกำมูไลมาช่วยเหลือซึ่ง จะเป็นผู้สมัครในส่วนบัญชีรายชื่อของ อุตรดิตถ์นะครับเคยเป็นรองผู้กำกับสอบสวนอยู่โรงพักคลองแสนขัน และก็ตำแหน่งสุดท้ายก็ไปเป็นผู้กำกับที่ ตำรวจภูธรภาค 6นะครับ ซึ่งผู้กำกับ
พรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยชื่อพรรคนี่ก็ได้เปรียบแล้ว นะแล้วก็ก่อนที่จะตัดสินใจลงเนี่ย ก็ประสานทางพี่ทนายบ้างอะไรบ้างเนี่ยพรรคนี้เนี่ยเขาสนใจพี่น้องเกษตรกรไหม นโยบายเป็นเกษตรกรไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมตัดสินใจลงเนี่ยมันก็น่าจะมีมุมมองแนวทางที่มันตรงกัน นโยบายพรรค แล้วก็ชื่อพรรคแล้วก็จุดยืนของพรรค ก็เลยว่าตัดสินใจ ลงร่วมดำเนินกิจกรรมกับพรรค รวมพลังคนรุ่นใหม่เราก็ได้ตัดสินใจ
ต้องการให้มีความเป็นกันเองที่สุดนะครับถ้าเห็นเขาแข็งๆให้ช่วยถีบหน่อยไปช็อต เดี๋ยวนิ่งๆไป คือผมอยากให้ทุกคนเอสเปกหรือคาดหวัง ในพรรคการเมือง ที่เราอยากให้เป็นนะครับใจเราอยากได้นักการเมือง เข้าสภาไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรา เราก็ต้องสร้างนักการเมืองขึ้นมาเอง ให้เข้าไปในสภาเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนเราว่าเราเดือดร้อนยังไงเราต้องการอะไร นะครับให้มาตอบโจทย์ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องให้ถูกจุดสักที ให้ความเจริญเนี่ยมันเข้าถึงมากกว่าที่เป็นอันนี้แหละคือสิ่งที่ประชาชนต้องการกินดีอยู่ดีนะครับ หนีจากความยากจนอันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ผ่านมาต้องถามว่ามีคนที่เป็นตัวแทนเราเข้าไปทำงานแบบจริงๆจังๆบ้างหรือไม่ หรือตอนหาเสียงมาแล้วอีก4 ปีมาใหม่ ไม่เคยเห็นหน้าเลย ท่านเลือกเอาเราไม่ต้องการทำการเมืองแบบนั้นนะครับเราต้องการทำการเมือง
มาช่วยกันที่ว่าต้อนรับคนแย่จะดีใจด้วยนะว่าคนรุ่นใหม่คนแรกจะพัฒนาใหม่อย่างว่านี่เขาเรียกคนรุ่นเฮานี่เนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ก็ ยิ่งดีแล้วก็ถ้าเราได้ไปทำหน้าที่เป็นรัฐบาล เราจะได้นายกรัฐมนตรีที่หนุ่มที่สุดในประเทศไทยก็คือ ซึ่งก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ ซึ่งถ้าเราช่วยกันสนับสนุนทั้งประเทศ มีโอกาสว่าท่านจะได้ขึ้นไปนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับอันนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยว่า เรามาช่วยกันคิดใหม่ทำใหม่ เพื่อการเมืองของคนรุ่นใหม่นะครับ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคง แล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไป อย่าหวั่นไหวใครกางกั้น มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างครรลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบาน ให้คนหาญสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเก้อ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์